ใครที่ชอบทานสตรอเบอรี่สายพันธุ์อากิฮิเมะไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับ เพราะว่าที่จังหวัดระยองสามารถปลูกเองได้ ให้ผลผลิตลูกใหญ่ รสชาติดีเหมือนมาจากประเทศญี่ปุ่น โดยใช้พลังงานความเย็น LNG ครับ ความสำเร็จนี้เริ่มต้นจากทีมงานฮารุมิกิได้เรียนรู้จากเกษตรกรชาวญี่ปุ่น และทำงานร่วมกับนักวิจัยการเกษตร เพื่อให้ได้สตรอเบอรี่พันธุ์อากิฮิเมะที่มีกลิ่นหอม หวาน อร่อย ตามลักษณะของสายพันธุ์ โดยใช้ความรู้นำทางไปสู่การสร้างโรงเรือนอัจฉริยะ ราวกับยกฟาร์มจากชิซึโอกะมาไว้ที่ระยองเลยทีเดียว โดยมีการจ้างงานชาวบ้านในชุมชนใกล้เคียงมาร่วมปลูกสตรอเบอรี่ด้วย ข้อดีของการปลูกสตรอเบอรี่ในโรงเรือน ก็คือสามารถควบคุมสภาพแวดล้อมที่สำคัญต่อการเติบโตได้ ทั้งอุณหภูมิที่จะต้องอยู่ระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสตลอดทั้งปี รวมถึงความชื้น ปริมาณแสงแดด การป้องกันแมลงและศัตรูพืช โดยไม่มีการใช้สารเคมีในกระบวนการ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีผลกระทบต่อการเติบโตของต้นสตรอเบอรี่ทั้งสิ้น นอกจากสตรอเบอรี่พันธุ์อากิฮิเมะแล้ว ภายในโรงเรือนยังปลูกไม้ดอกเมืองหนาว เช่นทิวลิป ลิลลี่ และไฮเดรนเยีย ที่วางจำหน่ายบนห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ภายใต้แบรนด์ฮารุมิกิอีกด้วย
หลังจากเริ่มปลูกจนครบ สาม เดือนก็จะเริ่มออกลูกแรกค่ะ จากนั้นก็จะทยอยออกลูกต่อเนื่อง จริงๆแล้วสตรอเบอรี่เขาออกออกลูกออกผลผลิตต่อเนื่องเป็นปีถึง สอง ปีค่ะ แต่ว่าคุณภาพของเขาจะก็จะลดลง ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรกผลผลิตช่วงนี้จะสูงแล้วก็ได้คุณภาพค่ะ คุณภาพก็คือลูกจะใหญ่แล้วก็รสชาติจะอร่อยที่สุด
ด้านคุณนฤมลรักนิสัย พนักงานฝ่ายผลิตสตรอเบอรี่บอกว่า ตั้งแต่มีการทำฟาร์มปลูกสตรอเบอรี่ในพื้นที่โรงแยกก๊าซปตท.มาบตาพุด ชาวบ้านในชุมชนก็ได้รับการจ้างงาน ทำให้มีรายได้ ความเป็นอยู่ดีขึ้น มีเวลาอยู่กับครอบครัว และได้เรียนรู้วิธีการทำเกษตรแบบใหม่ อย่างที่ไม่เคยได้ทำมาก่อน
เป็นคนในชุมชนได้เข้ามีโอกาสได้เข้ามาทำงานในโรงแยกก๊าซปตท ได้มาดูแลเกี่ยวกับสตรอเบอรี่ตอนนี้มีเพื่อนๆที่อยู่ในชุมชนนี้มาทำที่นี่ประมาณห้าสิบคนค่ะที่ทำร่วมกันก็จะมีแยกมีสตรอเบอรี่แล้วก็มีไม้เมืองหนาวก็ได้เข้ามาไม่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 มีความรู้เรื่องนี้เลยไม่เคยคิดด้วยว่าที่ระยองจะมีสตรอเบอรี่จากคนที่ไม่เคยทำงานสวนเลยคือจากคนที่แบบทำงานโรงงานในโรงงานใช้ใช้ชีวิตในโรงงานได้ได้ได้มาทำตรงนี้คือมันคนละบทบาทเลยค่ะ
ปัจจุบันปตท.และบริษัทในกลุ่ม คือบริษัท พี ที ที LNG จำกัด ได้ศึกษาการนำพลังงานความเย็นจาก LNG ไปใช้ประโยชน์ได้จริง เช่นนำไปปลูกพืชไม้เมืองหนาว เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้า และยังมีอีกหลายโครงการที่อยู่ระหว่างศึกษา ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณภาพชีวิตของคนในสังคม